สวัสดีค่ะ อันนี้ test นะคะ test ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ห้องมสองศูนย์แปด อันนี้เป็นการอัดคลิปนะคะ การเรียนการสอนในวิชาทัศนศิลป์ค่ะ ครูฟ้าก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อ Leelavadee Yourung ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ ก็เป็นอาจารย์ประจำวิชานี้นะคะ ครูฟ้าเนี่ยก็ได้เตรียมแผนการสอนเอาไว้สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องทัศนศิลป์หรือเรื่องทัศนธาตุนะคะ ทัศนธาตุเนี่ยเป็นพื้นฐานของการสร้างสรรค์งานศิลปะ มีองค์ประกอบโดยประกอบไปด้วยจุดเส้น รูปร่าง รูปทรง สีแสงเงานะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย ครูฟ้าได้แนบ PowerPoint ไว้ในคลาสแล้ว ในนั้นจะมีเรื่องของรูปแบบ รูปแบบของทัศนธาตุและแนวคิดในงานทัศนศิลป์ มีภาษาอังกฤษง่ายๆสองคำนะคะ inspiration นะคะ ซึ่งมาจากคำว่าแรงบันดาลใจและ imagination ก็คือจินตนาการนะคะ เข้าไปดูกันนะคะ ลองคลิกเข้าไปฟังเสียงครูฟ้าอัดเสียงไว้ใน PowerPoint ด้วย ในนั้นเนี่ยก็จะมีบอกถึงความหมายของรูปแบบของทัศนธาตุค่ะ แล้วก็ส่วนแรงบันดาลใจหรือ inspiration เนี่ยก็หมายถึงสิ่งเร้านะคะที่ทำให้เราเนี่ยนำมาใช้สร้างสรรค์งานศิลปะเพิ่มเติมได้ จินตนาการเนี่ยก็มีทั้งหมดสามประเภท มีจินตนาการตรงจากประสบการณ์ตรงที่นักเรียนได้สัมผัสมาโดยตรงเลย จากการเห็นสิ่งต่างๆโดยรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์ภายในบ้าน สวนต้นไม้หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่อยู่รอบๆตัวเรา สองก็คือ ประสบการณ์ทางอ้อม ประสบการณ์ทางอ้อมเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่น ภาพวาดลายไทย วัดวา เราเนี่ยจะเห็นมาตั้งแต่ เด็กแล้ว ตั้งแต่เรา เติบโตมาเนี่ย แล้วก็มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่เราจะ เกิดซะอีก เนี่ยเป็นประสบการณ์ทางอ้อม ที่ทำให้เรารู้ถึงชีวประวัติทางด้านพระพุทธศาสนาเอ่ย เรื่องเล่าวรรณคดีไทยเอ่ย ยกตัวยกตัวอย่างนะคะ ภาพประกอบใน PowerPoint ที่ครูฟ้าจัดทำไว้เนี่ย จะเป็นภาพวาดลายไทย เป็นเรื่องของรามเกียรติ์ ซึ่งภาพวาดนี้นะคะครูฟ้าได้ไปถ่ายรูปมาจริงๆนะคะ จากที่วัดพระแก้ว ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะ ไปชื่นชมศิลปะไทยของเราได้ ส่วนจินตนาการจาก ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ จะเป็นเรื่องของนามธรรม หรือ abstract นะคะ เป็นการวาดภาพเนี่ย ที่ ยัง คงเขาคงเดิมอยู่ แต่ว่าไม่เหมือนเดิมเลย มีการใส่ รูปร่างรูปทรงหรือว่า เลขาคณิตเข้าไปในภาพ หรือมีการใช้สีมาทำให้เกิดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก อันนี้เป็นเรื่องของจินตนาการ ค่ะ แล้วก็ ทัศนธาตุในสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกครูฟ้าได้ให้งานไว้หนึ่งชิ้น มีใบความรู้ ซึ่งใบความรู้นะคะก็จะอยู่ใน ห้อง ทัศนศิลป์รวม ครูฟ้าได้ กำหนดกิจกรรมการเตรียมความพร้อมไว้วันนี้ สามข้อ ก็คือข้อที่หนึ่งมีการแนะนำตัวกัน นักเรียนทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์ พิมพ์คอมเมนต์หรือ พิมพ์ชื่อเลขที่ชั้นนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ของตัวเองได้เลย เมื่อพิมพ์เสร็จนะคะ นักเรียนก็ ดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ย วัสดุ อุปกรณ์ในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ของครูฟ้านะคะ จะเป็น สมุด โน้ตหนึ่งเล่มค่ะ เพื่อจดข้อคำถามรายสัปดาห์นะคะ ข้อคำถามรายสัปดาห์นี้นะคะ อย่างสัปดาห์นี้ครูฟ้าจะฝากข้อ ข้อคำถามเอาไว้สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งทัศนธาตุหมายถึง ข้อที่สอง ทัศนธาตุมีอะไรบ้าง และรูปร่างนะคะ มีกี่ชนิด อันนี้ครูฝากไว้สามข้อนะคะ พอ มีสมุดโน้ตเขียนข้อคำถามเรียบร้อยแล้ว ก็กระดาษวาดเขียนค่ะ หนึ่งแผ่น ครูฟ้าเตรียมการสอนไว้ทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้ง เราจะมีข้อคำถามกันเนี่ยหลายข้อเลย แต่ละครั้งเนี่ยจะมีมากกว่า สาม ข้อแน่นอน บางสัปดาห์เนี่ยมีมากถึง สิบ ข้อเลยนะ ฉะนั้นก็ต้องเตรียมสมุดวาดเขียนแล้วก็กระดาษวาดเขียน สมุดโน้ตใช้หนังสือรีไซเคิลหรือสมุดโน้ตเก่าๆเนี่ย มาทาสีอะคริลิก สีโปสเตอร์ สีขาวลงพื้นก่อนแล้วค่อยเขียน ใช้ได้นะคะ ใช้ การ เอากระดาษเนี่ยมาปะติดเป็นงานคอลลาจก็ได้ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเลยค่ะ ส่วนกระดาษก็เช่นกันนะคะ ใช้วัสดุ เหลือใช้เนี่ยมาสร้างเป็นงานศิลปะได้ ในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการเขียนภาพ โดยใช้ รูปร่าง ค่ะ แล้วก็หัวข้อที่สาม นักเรียนเข้าไปในห้องนะคะ ห้องรวมครูฟ้าให้รหัสไว้ สาม สอง วาย เดี๋ยว ขอดูเพื่อความแน่ใจนะ สาม สอง G S Y A อันนี้เป็นรหัสห้องรวมนะคะ ในนั้นเนี่ยครูฟ้าได้ทำแบบสอบถามไว้ นักเรียนก็เข้าไปพิมพ์ชื่อ เลขที่ชั้นนะคะ แล้วก็ติ๊ก ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องของอะไร รูปร่างเข้าไปนะคะ ติ๊กข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ย เราจะมี ใบความรู้อยู่หน้าถัดไปด้วย ในใบความรู้เนี่ยมีเนื้อหาของ รูปร่างอยู่ รูปร่างเนี่ย มีสามชนิด แต่ละชนิดเนี่ย ให้ความหมายถึงอะไรบ้าง แล้วก็ มีคำถามด้านล่างนะคะ สามข้อครูฟ้าทำไว้เป็น ให้นักเรียนเลือกเลือกตอบ ทีนี้ ใครที่เข้ามาแล้วก็เข้าไปทำได้นะคะ พอทำเสร็จ ได้แบบความรู้แล้วนักเรียนก็เริ่มปฏิบัติงานได้เลย โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะที่ครูฟ้าลอง อัด สอนในนักเรียนห้องมสองศูนย์แปดนะคะ ค่ะ ครูฟ้าก็ขอจบ การบันทึก วิดีโอคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ PowerPoint นะคะ ใบความรู้แล้วก็ทำแบบสอบถามนะคะ ที่ห้องทัศนศิลป์ ให้ครูฟ้าด้วยนะคะ ค่ะ Stop.